สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินันท์นิยันตัง ครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม หน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความหมายของกลางวันกลางคืนนะคะ ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลากลางวันกลางคืน กิจวัตรประจำวันช่วงเวลากลางวันกลางคืน และการปฏิบัติตนในช่วงเวลากลางวันกลางคืนด้วย เด็กๆไปเรียนรู้กันเลยค่ะ โลกหมุนรอบตัวเองและดวงอาทิตย์นะคะทำให้เกิดกลางวันและกลางคืนค่ะ เมื่อโลกซีกใดซีกหนึ่ง หันเข้าหาดวงอาทิตย์ก็จะสว่างนะคะเด็กๆ ก็จะเรียกช่วงเวลานั้นว่าช่วงเวลากลางวันค่ะ และซีกที่อยู่ตรงกันข้ามนะคะ ก็จะมืดเรียกว่าช่วงเวลากลางคืนค่ะ ในช่วงเวลากลางวันเราก็จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
กิจวัตรประจำวันนะคะ ตอนเช้าเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนนะคะ เด็กๆ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นแต่งตัวให้เรียบร้อย ใครแต่งตัวด้วยตนเองบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ จากนั้นเด็กๆรับประทานอาหารเช้านะคะ เพราะว่าอาหารเช้าสำคัญกับเด็กๆนะคะ เด็กๆจะได้มีพลังงานในการเรียนและทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนค่ะ และเด็กๆก็มาโรงเรียนกันนะคะ การมาโรงเรียนในช่วงโควิด ก็ไม่ควรลืมที่จะตรวจวัดไข้นะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ และเว้นระยะห่างด้วยนะคะเด็กๆ กิจกรรมต่อไปก็คือการเรียนหนังสือนะคะ และทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ เด็กๆ และเมื่อเราทำกิจกรรมกับเพื่อนๆทั้งวันแล้ว เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวกลับบ้านนะคะ เด็กๆ กิจวัตรในเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆ พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ อย่างแรกก็คือช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ เด็กๆก็ต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นอันดับแรกนะคะ เด็กๆจะดีที่สุดค่ะ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้ว ตรวจในกระเป๋าว่ามีการบ้านหรือเปล่า ถ้ามีก็ให้รีบทำก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมอื่นนะคะหลังจากที่เด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ทำกิจกรรมอื่นได้นะคะ อาจจะเล่นของเล่นหรือว่าเล่นกับน้องดูการ์ตูนได้หมดค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จหมดแล้วอย่าลืมทานอาหารเย็นนะคะ เด็กๆทำกิจกรรมต่างๆ ใช้พลังงาน หมดพลังงานไปกับทำกิจกรรมทั้งวันแล้วก็ต้องเติมพลังงานให้กับตัวเองด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทานอาหารเสร็จแล้วก็ควรที่จะพักท้องก่อนนะคะ เด็กๆอาจจะทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่น ช่วยคุณแม่ล้างจาน ช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าอ่านหนังสือเล่นของเล่นกับน้องก็ได้นะคะและก่อนเข้านอนนะคะเด็กๆไม่ลืมแปรงฟันนะคะ แล้วก็นอนไวๆด้วยนะคะเด็กๆ ตื่นเช้ามาจะได้สดชื่นค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันช่วงเวลากลางวันและกลางคืนไปแล้วใช่ไหมคะ กลางวันก็ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกใช่ไหมคะเด็กๆ พระอาทิตย์จะปรากฏในช่วงเวลาเช้าของทุกวันนะคะ ท้องฟ้าช่วงเวลากลางวันก็จะสว่างนะคะ ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ พืชและสัตว์แล้วก็มนุษย์นะคะ ต้องการแสงสว่างในการดำรงชีวิตนะคะ เด็กๆ ความร้อนแสงอาทิตย์ทำให้ความอบอุ่น อย่างเช่นเวลาเราตากผ้า แสงแดดก็จะทำให้ผ้าแห้งเร็วด้วยค่ะเด็กๆ และแสงแดดยังช่วยถนอมอาหารด้วยนะคะ โดยนำอาหารไปตากแสงแดดค่ะ เห็นไหมคะ แสงพระอาทิตย์ช่วงกลางวันมีประโยชน์กับเราค่ะ กลางคืนอากาศจะเย็นนะคะ เนื่องจากไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวบนท้องฟ้าค่ะเด็กๆ เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ S U N Sun พระอาทิตย์ เด็กได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกลางวันกลางคืนไปแล้ว เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ครูขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ